เกียร์ที่จะเข้ามาใหม่อีก 3 ชิ้น อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าค่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าให้ผมเดาทางก็ถ้าเป็นเกียร์อาวุธก็น่าจะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง isunfunny อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คนดูขอเข้ามานั่นเองว่าค่าเกียร์คริสต์มาสในรอบนี้หรือว่าค่าเกียร์คริสต์มาสผมมีค่าต่ำสุดเท่าไหร่แล้วก็สูงสุดเท่าไหร่ถ้าเอาไปคำนวณผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเกียร์คริสต์มาสละกันเพราะว่าใกล้เข้าสู่กิจกรรมคริสต์มาสหรือว่ารอบของอีเวนต์คริสต์มาสแล้วผมก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละสำหรับเกียร์คริสต์มาสใครที่รอคอยอยู่ผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยว่าเก็บ ruby ไว้ได้เท่าไหร่แล้วแล้วก็เก็บตั๋วกาชาไว้เปิดแสงมืดได้เท่าไหร่แล้วผมก็อย่าลืมมาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปดูค่าเกียร์คริสต์มาสกันก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันก็เดี๋ยวไปดูกันที่ค่าเกียร์กันเลยสำหรับค่าเกียร์ชิ้นแรกก็เป็นไม้คทาคริสต์มาสนั่นเองเกียร์ชิ้นนี้ก็หลายคนน่าจะต้องการเยอะเหมือนกันสำหรับเกียร์คริสต์มาสในรอบนี้ซึ่งเกียร์6ดาว5ดาว6ดาวในรอบนี้ถือว่าออกง่ายมากๆผมแทบจะการันตีทุกรอบเลยสำหรับใครที่เพิ่งสมัคร ID ใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นเกม LINE Rangers นะผมเกียร์คริสต์มาสไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเขาแบบเหมือนเทแจกเลยนะผมแล้วก็ ในรอบนี้ผมก็มีการทำเกียร์8ดาวเข้ามาด้วยผมก็จะเป็นเกียร์8ดาวเซตคริสต์มาสที่เป็นเซตใหม่เลยก็จะมีทางด้านของอาวุธป้องกันแล้วก็ตกแต่งด้วยผมที่จะทำมาใหม่ก็น่าจะคะสายเหมือนเดิมเหมือนในทุกรอบที่ทำมาผม ก็สำหรับเกียร์คริสต์มาส6ดาวในรอบนี้ก็จะมีทางด้านของไม้คทา5ดาวด้วยผมซึ่งเป็นเกียร์ชิ้นเดียวกันอัปเกรดสูงสุดก็ได้เกียร์ชิ้นเดิมเลยผมก็เป็นไม้คทาคริสต์มาสนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ผมค่าพลังโจมตีกายที่ให้มาผมต่ำสุดอยู่ที่ 50% นั่นเองถ้าเอาไปคูณผมแนะนำผมว่า ถ้าเอาไปคูณผมแนะนำว่าให้เอาไปคูณ6ค่าถ้าเอาไปคูณ6คือจะเป็นค่าสูงสุดของเกียร์ชิ้นนั้นนั่นเองสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะผมว่าคูณ6ยังไงอย่างเช่นเราได้ค่าเกียร์พลังโจมตีกายต่ำสุด 50% เราไปคูณ6ปุ๊บผมก็จะได้อยู่ที่ 300% นั่นเองนี่คือค่า max นะผมถ้าเราตีบวกเกียร์ชิ้นนั้น max นั่นเองส่วนถ้า 74% ถ้าเราไปตีบวก หรือว่าเอาไปคูณ6นะผมหรือว่าตีบวกให้สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 444% นั่นเองสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้นะผมก็สามารถเอาไปคูณ6ได้ทุกค่าสามารถเอาคูณ6ได้เลยนะผม ก็สำหรับค่าพลังชีวิตต่ำสุดให้มาอยู่ที่ 50% สูงสุดให้มาอยู่ที่ 74% ค่าต้าน skill ให้มาต่ำสุดอยู่ที่ 6.4% แล้วก็สูงสุดให้มาอยู่ที่ 74% สำหรับไม้คทาคริสต์มาสทุ่ม ส่วนใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไป search กันได้ก็พิมพ์คำว่า LINE Ranger Book นะผมก็จะขึ้นมาเลยสำหรับเว็บนี้ก็สามารถไปดูกันได้เพราะว่าเว็บนี้ก็อัปเดตข้อมูลได้ตรงกับตัวเกมมากๆผมแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้สลับ5ดาวเป็น6ดาวก็จะได้ไปลุ้นค่าเกียร์อีกค่าเกียร์มาตรฐานที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เลยเน้นไปที่ค่าพลังชีวิตซะส่วนใหญ่อันนี้ผมเน้นเป็นการส่วนตัวนะผมแล้วก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ด้วย ค่าพลังโจมตีก็ถือว่าสำคัญแต่ว่าค่าพลังโจมตีต้องอยู่ระหว่าง 50 เปอร์ สูงสุดก็ได้ประมาณ 74 เปอร์แต่ว่าก็ไม่น่าจะได้แบบ 74 เปอร์กันทุกคนนะผมแนะนำว่าตั้งแต่ 50 ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วหรือว่าตั้งแต่ค่าที่มันการันตีต่ำสุดก็ถือว่าโอเคแล้วค่าพลังชีวิต ที่ผมแนะนำผมจะแนะนำประมาณ 60 เปอร์ขึ้นไปเลยไม่ว่าจะเป็น 60.1 60.2 อะไรก็ได้หมดแต่ว่าขอ fix อยู่ที่ 60 เปอร์สำหรับมือใหม่ค่าต้าน skill อันนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยเพราะว่าเป็นค่าเสริมนั่นเองเราสามารถหาค่าตรงนี้ได้จากเกียร์ป้องกันแล้วก็เกียร์ตกแต่งได้อีกก็ไม่ fix เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันที่เกียร์ถัดไปชิ้นต่อมาเป็นเสื้อโค้ทซันต้าหรือว่าเป็นชุดคริสต์มาสนั่นเองที่หลายๆคนเรียกกันสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เนาะก็มีเหมือนกันเลยมีทั้ง5ดาวแล้วก็มีทั้ง6ดาวแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์5ดาวจะเป็นกางเกงซันต้าสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เนาะ ค่าพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดของเกียร์ชิ้นนี้ต่ำสุดให้มาอยู่ที่ 50% หรือว่าเป็นค่าล็อกนั่นเอง 50% นี้คือแบบถ้าได้แบบนี้คือน่าจะแย่นะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ค่าเกียร์ชิ้นนี้ต่ำสุด 50% สูงสุดอยู่ที่ 74% ผมแนะนำว่าค่าที่ควรได้ต้อง 60 up สำหรับค่าพลังชีวิตนะผมส่วนหลบ skill ต่ำสุดให้มาอยู่ที่ 6.4% สูงสุดให้มาอยู่ที่ 8.4% ก็สำหรับค่าหลบ skill ถ้าให้ดีก็ให้ได้สักประมาณ 7% ขึ้นไปอันนี้น่าจะกำลังดีเลยส่วนค่าพลังโจมตีกายต่ำสุดให้อยู่ที่ 26% อันนี้ถือว่าน้อยมากๆสูงสุดให้มาอยู่ที่ 50% สำหรับค่าพลังโจมตีผมแนะนำว่า เอาสักประมาณ 20 ต้นๆก็ได้นะผมไม่ค่อย fix สำหรับค่าพลังโจมตีกายสักเท่าไหร่เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นเป็นพลังชีวิตกับหลบ skill มากกว่า ก็ถือว่าติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบทุกตัวเลยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้แต่ว่ายุคสมัยนี้เป็น patch เกียร์7ดาวกับ8ดาวเขาก็จะเน้นเป็นทางด้านของรถแร่ซะส่วนใหญ่เกียร์ชิ้นนี้ก็เลยอาจจะเห็นใช้น้อยลงหรือว่าแทบจะไม่เห็นใครใช้เลยแต่ว่าเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้ใส่ คิง P100 หรือว่าจะเอาไว้ใส่พวกกันบินก็ถือว่าใช้งานดีเหมือนกันสำหรับชิ้นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเด่นแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้คนดูสนใจแต่ว่าชิ้นต่อไปน่าจะเป็นเกียร์ที่หลายๆคนต้องการเพราะว่าเป็นเกียร์ที่ มีหลายคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอเกียร์ชิ้นนี้นะผม สำหรับเกียร์ที่หลายๆคนรอคอยก็น่าจะเป็นเกียร์กระดิ่งทองคำนั่นเองหรือว่าเป็นเกียร์กระดิ่งที่หลายๆคนเรียกกันเกียร์ชิ้นนี้มีทั้ง5ดาวแล้วก็6ดาวถ้าเป็น5ดาวก็จะเป็นเกียร์กระดิ่งเงินนั่นเองอัปเกรดก็จะไปสุ่มเลือกค่า option กันอีกที ค่าที่ให้มาก็จะเป็นใช้ skill หลบ skill แล้วก็จะมีลดแร่นั่นเอง ค่าที่ให้ทางด้านของ ใช้ skill ต่ำสุดให้มาอยู่ที่ 5.5% ส่วนสูงสุดจะให้มาอยู่ที่ 7.5% หลบ skill ต่ำสุดให้มาอยู่ที่ 6.4% สูงสุดอยู่ที่ 8.4% นั่นเอง ส่วนค่าลดแร่เนอะต่ำสุดอยู่ที่ 2.6% สูงสุดอยู่ที่ 5% สำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้ควรเน้นเป็นค่าอะไรดี ผมแนะนำว่าเน้นเป็น 2 ค่าหลักๆละกันก็จะเป็นค่าหลบ skill กับลดแร่นั่นเอง ค่าหลบ skill ผมแนะนำเนอะ30% ขึ้นไปก็ถือว่าดีแล้ว ส่วนถ้าเป็นค่าลดแร่ผมแนะนำว่าสัก 4% ขึ้นไปกำลังดีเลย ถ้า 3.8 ก็ถือว่าถูๆไถๆได้อยู่ แต่ว่าผมแนะนำนม ก็ให้อยู่ที่ 4% ขึ้นไปละกัน เพราะว่าจะใช้งานได้แบบระยะยาว แล้วก็ไม่ต้องมาแบบหาเกียร์อื่นเพิ่มเติมผมแนะนำประมาณนี้ ส่วนเกียร์คริสต์มาสผมที่ผมแนะนำมาทั้งหมด 3 ชิ้นนี้ค่าสูงสุดอาจจะเป็นไปตามตารางนี้เลย แต่ว่าจะมีเกียร์ที่แบบสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงก็จะเป็นเกียร์ค่าทองนั่นเอง เกียร์ค่าทองหาได้จากไหน แล้วก็มีวิธีทำยังไง อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เยอะนะผม แต่ว่ามันจะเป็น rate การสุ่มแล้วก็ rate การ drop นั่นเอง เกียร์ค่าทองจะให้ค่าสูงสุด 2 ค่านะผมอย่างเช่น ถ้าเราได้เกียร์กระดิ่งค่าทอง เราจะมีโอกาสที่จะได้ใช้ skill ที่เป็นค่าที่สูงที่สุด กับค่าอื่นๆอีก 2 ค่าที่สูงที่สุด ถ้าให้ยกตัวอย่างเช่น เราได้ค่าทองปุ๊บเราได้เป็นใช้ skill กับหลบ skill สูงที่สุดนะผมค่าลดแร่ของเราอาจจะสูงที่สุดก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่สูงก็ได้ เขาจะ fix ค่าทองให้แค่ 2 ค่านะผมก็จะมีหลายคนที่ได้แบบ 3 ค่าบ้างก็มีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเห็นได้น้อยเพราะว่า rate การ drop มันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะผมสำหรับเกียร์คริสต์มาสและเกียร์คริสต์มาสก็ยังมีเกียร์7ดาวอีกสำหรับเกียร์7ดาวเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าเกียร์7ดาวชิ้นไหนบ้างที่ผมแนะนำแล้วก็7ดาวชิ้นไหนที่ใช้งานดีอยู่ณปัจจุบันนี้นั่นเองเพราะว่าเกียร์5ดาว6ดาวก็เป็นเกียร์ที่หลายหลายคนตามล่าอยู่ แล้วก็เป็นเกียร์ที่หลายหลายคนรอคอยอยู่ แล้วก็จะมีของแถมพวกเกียร์7ดาวด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกียร์7ดาวเลยละกันว่าเกียร์7ดาวชิ้นไหนที่ผมยังแนะนำแล้วก็ยังใช้งานดีอยู่ณปัจจุบันนี้ มากันที่เกียร์7ดาวชิ้นแรกครับผมก็เป็นเกียร์ลูกกวาดนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็เป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกัน ก็ให้ค่าทางด้านของพลังโจมตีไกลพลังชีวิต แล้วก็มีการใช้ skill ด้วยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้จะเป็นค่าล็อกนะผมมือใหม่ยังไม่รู้ว่าค่าล็อกคือค่าอะไรสำหรับมือใหม่ผมก็ยังไม่รู้ว่าค่าล็อกนี้คือค่าอะไรนั่นเองสำหรับค่าล็อกคือค่าที่ทุกคนได้ค่าเหมือนกันนะผมเอาตรงๆคือจะได้ค่าสูงสุดนั่นเองค่าพลังชีวิตผมก็แนะนำว่าเอาไปคูณ 6 ก็จะได้อยู่ที่ 444% นั่นเองสำหรับค่าพลังชีวิต ค่าพลังโจมตีกายก็อยู่ที่ 444% นั่นเอง ส่วนค่าใช้ skill สูงสุดก็อยู่ที่ 50.4% skill อื่นๆ หรือว่าเป็น option ของเกียร์สำหรับเกียร์ชิ้นนี้เป็นสายพลังก็สามารถเลือกติดให้กับเรนเจอร์สายพลังได้ แล้วก็จะได้ค่า option เสริมขึ้นมานั่นเอง option เสริมก็สามารถไปเลือกกันได้ว่าจะเอาเป็นค่าพลังโจมตีกายเพิ่มไหมค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าจะเป็นค่าอื่นก็สามารถไปเลือกกันได้ แต่ว่าจะมีบางค่าที่เราไม่สามารถเลือกได้ในเกียร์อาวุธนั่นเองเดี๋ยวก็ไปดูกันที่ชิ้นถัดไปกันเลย ชิ้นต่อมาก็เป็นเกียร์คริสต์มาส7ดาวเหมือนเดิมเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์7ดาวที่ผมมองว่าก็ดีเหมือนกันสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์เทียนคริสต์มาสนั่นเอง เกียร์ชิ้นนี้จะให้ค่าพลังโจมตีกายค่าพลังชีวิต แล้วก็อัตราแม่นยำของทักษะนะผมก็ให้มาอยู่ที่ 2.5% ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแหละสำหรับทางด้านของอัตราแม่นยำทักษะตรงนี้ ค่าตรงนี้ก็ fix เหมือนกันผมคือได้เหมือนกันทุกคนเลย แล้วก็เป็น option ของ สายพลังด้วยก็สามารถไปเลือกใส่กันได้สำหรับเกียร์สายพลังตรงนี้ ก็เป็นค่าเกียร์ที่ผมมองว่ายังใช้งานดีอยู่แล้วก็ใครที่ได้เกียร์ชิ้นนี้ไป ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ชิ้นต่อมาเป็นเกียร์อาวุธที่หลายๆ คนต้องการมากๆ และส่วนตัวผมก็ต้องการเหมือนกัน ก็เป็นธนูคริสต์มาสนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้มันดียังไงทำไมหลายคนถึงตามล่ากันผมสำหรับ option ที่ให้มาก็จะเป็นค่าพลังชีวิต ค่า ระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ แล้วก็จะมีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ มันเป็นค่าเกียร์อะไรและมันดียังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน ก็มันจะโจมตี skill โดนแน่นอนตามค่าเปอร์เซ็นต์ของเกียร์นั้นๆผมอยู่ที่ประมาณ 24% นะผม เกียร์ชิ้นนี้เราสามารถหา option เพิ่มได้ถ้าเราติดให้ตรงสายนะผมก็ตรงสายยังไงเราก็ดูที่ตำแหน่งของเรนเจอร์จะบอกว่าเรนเจอร์ตัวนั้นเป็นสายอะไร แล้วก็เป็นชนิดอะไรก็สามารถไปดูกันได้ แล้วก็เมื่อเราติดปุ๊บค่า option ก็จะปลดล็อกให้เรามาเลือกนั่นเองตรงนี้ก็สามารถไปดูกันได้ เดี๋ยวก็ไปดูกันที่ชิ้นถัดไปน่าจะเป็นเกียร์ป้องกัน ชิ้นต่อมาเป็นเกียร์ป้องกันเป็นหมวกลูดอฟนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ค่าที่ให้มาก็จะเป็นค่าพลังชีวิต ต้าน skill แล้วก็ระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่หรือว่า cooldown เรนเจอร์นั่นเอง เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์สายพลังอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็สามารถเลือก option เมื่อเราติดให้กับสายพลังได้สำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ก็เกียร์ชิ้นนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเกียร์ลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ชิ้นนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็บน top ตำนานก็ยังเห็นใช้อยู่บางทีมนะเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ที่ดีแล้วก็ยังเป็นเกียร์เป็นค่าเกียร์ที่แบบเหมาะแก่เรนเจอร์บางตัวอยู่ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าสมัยนี้แล้วก็ยังมีเกียร์ที่แบบเป็นสายไหวพริบอื่นๆ หรือว่าจะเป็นเกียร์พวกโคลาโบอื่นๆ มันตอบโจทย์กว่านี้นะเขาก็เลยเลือกที่จะใช้เกียร์ในรอบนั้นนั่นเองชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกัน ถ้าเปิดได้มาก็เอาไปใส่ให้กับเรนเจอร์ได้เหมือนกัน ชิ้นต่อมาเป็นเกียร์ตกแต่ง ชิ้นนี้น่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมแบบเปิดมาแล้วสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เป็นที่ประดับต้นไม้คริสต์มาสนั่นเองเกียร์ชิ้นนี้ให้ค่าต้าน skill หลบ skill แล้วก็จะมีค่าลดแร่นั่นเองเกียร์ชิ้นนี้ก็เป็นเกียร์สายพลังอีกเช่นเคยก็เป็นเกียร์ที่ผมมองว่าดีมากๆสำหรับใครที่เปิดได้ก็สามารถไปติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นสายไหวพริบหรือว่าสายว่องไวเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้มันให้ค่าต้าน skill หลบ skill อีกทั้งมีลดแร่ด้วยก็เลยติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวนะผมมือใหม่ใครที่เปิดได้เกียร์ชิ้นนี้บอกเลยว่าดีกว่ากระดิ่งมากๆนะผมแล้วก็ใส่ให้กับเรนเจอร์ที่เป็นสายพลังก็จะได้ค่า option เพิ่มขึ้นมานั่นเอง option ก็สามารถไปเลือกเป็นลดแร่เพิ่มได้อีกโอ้โหบอกเลยว่าเกียร์ชิ้นนี้ตอบโจทย์มากๆเกียร์ที่จะเข้ามาใหม่อีก3ชิ้นอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าค่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าให้ผมเดาทางก็ถ้าเป็นเกียร์อาวุธก็น่าจะมีค่าตีไกลไม่ก็ค่าพลังชีวิตมาและน่าจะมีลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ด้วยแล้วก็ไปลุ้นกันอีกทีว่าจะมีโจมตีโดนแน่นอนของทักษะเข้ามาไหมส่วนเกียร์ป้องกันน่าจะมีหลักๆคือลดแร่กับพลังชีวิตส่วนอีกค่าหนึ่งน่าจะไม่ต้าน skill ก็หลบ skill อันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ส่วนเกียร์ตกแต่งเกียร์ตกแต่งก็น่าจะมีลดแร่แน่นอนแล้วก็จะเป็นหลบ skill แน่นอนไม่ก็ต้าน skill แน่นอนอีกค่าหนึ่งก็ไปลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นแม่นยำทักษะหรือว่าจะเป็นค่าพลังชีวิตหรือจะเป็นค่าอื่นๆอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกันเพราะว่าเกียร์ตกแต่งไม่ค่อย fix ค่าสักเท่าไหร่นะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับค่าเกียร์สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดของเกียร์คริสต์มาสว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกียร์คริสต์มาสเล็กๆน้อยๆแล้วกันเพราะว่าเกียร์คริสต์มาสการันตีแน่นอนแล้วว่าจะมาเกียร์8ดาวนั่นเองก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละสำหรับเกียร์คริสต์มาสสำหรับใครนะผมที่เก็บ ruby ได้เยอะแค่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเพราะว่าผมก็น่าจะเอา ruby ไปเปิดเกียร์คริสต์มาสเหมือนกันมีหลายชิ้นเลยที่ผมต้องการนะผมสำหรับเกียร์คริสต์มาสประมาณนี้แล้วกันส่วนถ้ามีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตข้อมูลกันอีกทีละกันส่วนใครที่สงสัยข้อมูลตรงไหนหรือว่ายังไม่ค่อยชัวร์สำหรับข้อมูลก็สามารถไปค้นกันได้ที่ LINE Ranger Book กันเลยก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างที่ครบเครื่องนะผมเพราะว่ามีข้อมูลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นด่านพิเศษหรือว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเกียร์เรนเจอร์จุดยืนหรือแม้กระทั่งจุด damage ของ skill อันนี้บอกทุกอย่างเลยนะผมก็สามารถไปดูกันได้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะผมยังไม่รู้แนวทางในการเล่นก็สามารถสอบถามกันมาได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้มือใหม่ด้วยละกันนะผมหรือว่าจะเป็นผู้เล่นที่เล่นมาระยะหนึ่งแล้วไม่มีแนวทางในการเล่นเลยว่าเล่นยังไงให้เก่งให้เทพเร็วๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนละกันก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะอันนี้คือผมน่าจะทำคลิปแบบไขข้อสงสัยให้กับคนดูละกันก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ